เมื่อวันที่ สาม กรกฎาคมที่ผ่านมา อำเภอคลองหลวง นำโดย นางสาวอภิสราเกตอิน นายอำเภอคลองหลวง ได้จัดประชุม กำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน และสารวัตรกำนัน ประจำเดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ อาคารปลูกศรัทธาวัดพระธรรมกาย เพื่อชี้แจงข้อราชการ และดำเนินการตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล และผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี เกี่ยวกับการปฏิบัติราชการ ในการนี้ได้รับความเมตตาจากพระครูสังฆรักษ์ อนุรักษ์ โสธิโก พระอาจารย์ประจำวิชาการเมืองการปกครอง ศูนย์พุทธศาสตร์บัณฑิต DCI และพระอาจารย์ประจำกลุ่มวิชาการทำหน้าที่กัลยาณมิตร มหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ได้แสดงธรรมอันทรงคุณค่า เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติตนของข้าราชการ และนำเหล่าข้าราชการ ปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ซึ่งในครั้งนี้ทางวัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกาย ได้ให้การสนับสนุนด้านสถานที่ เครื่องดื่ม อาหารว่าง และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ แก่ผู้เข้าร่วมประชุม เพราะนโยบายของวัดคือ สร้างวัดให้เป็นวัด สร้างพระให้เป็นพระแท้ สร้างคนให้เป็นคนดี ซึ่งการประชุมในครั้งนี้คือหนึ่งในการสร้างคนให้เป็นคนดี ส่งเสริมข้าราชการให้เป็นคนดี คือนอกจากจะดีทางด้านงานอยู่แล้ว ยังส่งเสริมให้จิตใจดีงามยิ่งขึ้นไป โดยใช้สมาธิเข้าไปช่วย เพื่อให้จิตใจที่ดีอยู่แล้ว ดียิ่งยิ่งขึ้นไป